ออกแบบที่มีการป้องกันนะครับผมการกระแทกที่โอเคมากเลยครับผมในการใช้งานนะครับ นี่มาดูครับผมการพิมพ์ลายผมว่าเนื้อ สวัสดีครับผม PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมารีวิวนะครับผมในเคส iPhone สิบสาม Pro Max นะครับแล้วก็ตอนนี้ครับผมสามารถไปซื้อในเว็บไซต์ของ RHINOSHIELD ได้แล้วครับผมกับเคส iPhone สิบสี่ Pro Max ที่เป็นลวดลายครับผมมี MagSafe ด้วยนะครับผมเป็นเคสแบบ clean หรือว่าแบบใสนะครับผมในการใช้งานไปสามารถกดสั่งซื้อได้ครับเว็บไซต์ของ RHINOSHIELD ด้วยนะครับผมตอนนี้ครับผมได้ทำการนะครับผมใส่ตัวเคสตัวนี้แล้วแหละมาอย่างยาวนานนะผมเกือบๆประมาณสองเดือนแล้วแล้วผมจะมารีวิวให้ดูว่าเป็นไงบ้างครับอย่างแรกผมจะขอแนะนำตัวเคสก่อนนะครับตัวนี้เป็นเคสใสนะครับผมเป็น crystal clean นะครับก็คือเป็นเคสใสที่มีการป้องกันนะครับผม ดีมากเลยครับในการป้องกันตัวนี้ครับผมสามารถป้องกันแบคทีเรียนะครับผมกับตัววัสดุที่ออกแบบมาอย่างพิถีพิถันมากเลยครับมาดูนะครับนี่ นี่ครับมาดูผมแกะให้ดูเลย ตัวนี้ครับเป็นลาย collab นะครับผมกับตัว Star Wars นะครับแล้วก็จะมีตัวลายนะครับผม collab จาก Snoopy นะครับผมนี่เลยนี่ครับ Snoopy ถือว่าตัวนี้ครับ collab สวยงามมากเคยพบเจอไหมครับเวลาเราใส่เคสไปแล้วเราอยากเปลี่ยนตัวครอบเลนส์นะครับหรือว่าตัวกรอบเลนส์นะครับของตัวเคสให้เป็นสีสันที่มันสวยงามครับไม่เคยมียี่ห้อไหนครับที่ทำแบบนี้พี่รู้สึกว่ามันเป็นการออกแบบที่สวยงามจริงครับในการใช้งานนะครับนี่เลยนะครับก็จะมีสีต่างๆครับดูครับอันนี้ครับเป็นตัว Camera Ring ครับผมนี่เลยเป็นตัว ring นะครับที่ให้เราเปลี่ยนตัวครอบเลนส์ของ iPhone ครับให้มีสีสันสมมติเราสีวันเสาร์ครับก็เป็นสีม่วงครับผมเห็นไหมวันเสาร์สีม่วงวันจันทร์สีอะไรแล้วก็เปลี่ยนตามสีของเราได้ครับผมในการใช้งานนะครับตรงนี้ผมทำการใช้ประจำครับเห็นไหมว่าสีดำครับมันจะแมทกับตัวเคสมากเลยครับผมในการใช้งานนะครับนี่เลยให้ดูใกล้ๆครับ สวยจริงครับผมบอกว่าเคสตัวนี้สวยจริงครับ ผ่านการทดสอบนะครับ เอส จี เอส นะครับผมปราศจากนะครับผมไม่มีสารเคมีนะครับผมในการผลิตนะครับซึ่งเป็นการที่ดีมากเลยครับผมในการใช้งานนะครับ นี่เลย ผลิตภัณฑ์ของ RHINOSHIELD ครับผลิตภัณฑ์ที่เป็นการออกแบบที่มีการป้องกันนะครับผมการกระแทกที่โอเคมากเลยครับผมในการใช้งานนะครับ นี่มาดูครับผมการพิมพ์ลายผมว่าเนื้องานคือดีมากเลยมันจะรู้สึกสัมผัสแล้วมันจะมีนูนขึ้นนะครับไม่ใช่พิมพ์ลายแบบไก่กาครับก็คือพิมพ์ลายคือดีมากเลยครับผม นี่ครับ พิมพ์ลายดีจริงครับผมในการใช้งานนะครับ นี่แล้วนี้ตัว Camera Ring นะครับก็สามารถไปสั่งซื้อได้ครับเพิ่มแล้วผมชอบอีกครับคิดดูว่ามี Camera Ring อีกยังมีการตกแต่งครับดูว่าการ create นะครับของเคสตัวนี้คือดีมากเลยครับผม ดูครับตัวนี้เป็น button นะครับก็คือเป็นการใช้ปุ่มนะครับตกแต่ง ซึ่งในกล่องนี้มีสีสันให้เลือกปุ่มครับก็คือผมในการใช้นะครับโหคือเยอะครับผมนี่ยี่สิบหกสีนะครับ Color เราสามารถเอาไปใช้กับปุ่มได้เลยครับนี่เลย นี่ครับ แล้วก็เอาปุ่มออกได้ครับนี่จริงๆมันเป็นปุ่มใสนะครับ แต่ผมชอบมากครับในการพิมพ์ลายครับผมของลายสนูปี้ก็ถือว่าพิมพ์ลายดีนะครับให้ดูเลยปึ๊บ นี่เห็นไหมครับว่านี่เราสามารถใช้ได้นะครับ ดูครับเนื้องานคือเคสเนี่ยเคสตัวนี้ครับมีการป้องกันนะครับไม่ให้เคสเหลืองด้วยนะครับผมเป็นเทคโนโลยีของทางนะครับผม RhinoShield เลยนะครับเพื่อไม่ให้เคสเราใช้ไปนานๆมันจะเหลืองครับส่วนมากเคสของเคสใสครับใช้ไปนานปั๊บมันจะเหลืองนะครับผมแต่ตัวนี้คือดีมากครับป้องกันเหลืองผมใช้มาเกือบเกือบสองเดือนเห็นดูครับดูว่ามันไม่เหลืองครับผม ดูว่าโอเคมากเลยวิธีการใส่นะครับผมเดี๋ยวผมขอตกแต่งแล้วกันครับผมชอบในการ create นะครับอย่างแรกครับผมปุ่มเห็นไหม button ครับเอาออกได้นี่เอาออกได้ครับปึ๊บ เอาออกได้ ปึ๊บนี่เราเอานี้ออกได้ครับผมเราออกได้การออกครับเอาออกง่ายครับผมไม่ได้ยากอะไรครับ ครับดันออกครับผมเราดันออกจากตัวนี้นี่ได้แล้วครับผมในการใส่ใส่ตรงนี้ก็ได้ผมดันเข้ามันจะมีตัวล็อกของมันนะครับอยู่ตรงนี้เห็นไหม นี่ครับ นี่ครับตัวล็อกเราก็ดันเข้าตรงนี้ได้เลยครับนี่ก็จะเป็นเคสแบบนี้ วันนี้เรามาตกแต่งครับตกแต่งนะครับตัวนี้ของ iPhone สิบสอง Pro Max นะครับตัวนี้ สิบสาม Pro Max ก็มันจะเลนมันจะคนละเลนกันเนาะดังนั้นเราก็แต่ปุ่มครับเราสามารถใช้ด้วยกันได้ขนาดเดียวกันนะครับ ดูนะครับเดี๋ยวผมจะขอแกะแล้วกันว่าเป็นไงบ้างกับปุ่ม button วันนี้สีอะไรครับ วันนี้สีอันนี้เป็นของ สิบสอง Pro Max เดี๋ยวผมมันจะมีบอกครับว่า สิบสาม Pro Max ผมชอบ สีเอาสีเอาสีแดงแล้วกันครับเอาสีออกสีแดงๆแล้วกันครับผมผมชอบสีนี้ ปึ๊บ นี่ครับการแกะ ปึ๊บเรียบร้อยปึ๊บโอ้สีนี้โอ้ my god สวยงามดี นี่ครับวันนี้ผมจะเอาให้มันเข้ากับตัวตัวเลนผมนะครับผมขอเป็นสีเดียวกันนะครับมันจะมีปุ่ม button ของปุ่ม power เพิ่มลดเสียงเพิ่มเสียงครับ นี่เรียบร้อยผมได้แล้วสีแดง ดูนะครับ ดู ผมจะใส่มาแทนที่ปุ่มอันนี้ผมนะครับผมก็ดันดันออกมาเฉยๆครับ แล้วก็เอาเข้าครับ ปึ๊บ นี่ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับไม่มีทางหลุดแน่นอนครับเพราะว่าเครื่องเราใส่แล้วก็ตัว นี่ครับตัว สีแดงปุ่ม โอ้มันเท่มากเลยครับ ตรงตอนนี้มีแล้วครับ iPhone สิบสี่ Pro Max นะครับสามารถไปสั่งซื้อเช่น iPhone สิบสี่ สิบสี่ Plus สิบสี่ Pro สิบสี่ Pro Max ก็สามารถตกแต่งได้แบบนี้นะครับก็ไปกดสั่งซื้อครับตอนนี้ก็คือมีตัว MagSafe ด้วยนะครับผมสำหรับ iPhone สิบสี่ Pro Max ครับ ผมก็แอบอยากได้นะครับผมตอนนี้ผมว่าจะสั่งอยู่นะครับ นี่ครับ ดูนะครับวิธีการใส่ไม่ยากครับเราใส่เหมือนเคสทั่วไปครับเรามาดันตรงมุมตรงนี้ครับปึ๊บนี่ครับดันใส่ เดี๋ยวผมขอใส่ตัวครอบเลนก่อนตัว Camera Link ก่อน สำหรับวิธีการใส่นะครับผมตัว Camera Link นะครับก็ง่ายๆครับมันจะมีโลโก้นะครับของ RHINOSHIELD นะครับอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็หันโลโก้เราครับในเป็นแนวอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็เอามาใส่เลยครับผมใส่จากด้านหลังนะครับก่อนที่เราจะใส่เคสนะครับนี่ก็เรียบร้อยครับผมนี่เข้าแล้วครับผมง่ายแล้วเห็นไหมว่าตรงโลโก้ครับของ RHINOSHIELD จะอยู่ด้านล่างนะครับก็คือเป็นการใส่ถูกต้องนะครับนี่เลยผมใส่มานี่ครับอันนี้ก็ใส่เหมือนกันครับง่ายๆครับผมนี่เลยการใส่นะครับนี่อยู่ด้านล่างนะครับผมเหมือนเดิมแบบนี้ปึ๊บนำมาใส่ได้เลยครับจากนี่ครับเราก็ใส่ครับครับนี่เราหามุมครับมันจะมีตัวล็อกของมันนะครับเป็นวงล้ออยู่แล้วนี่เรียบร้อยครับก็ถือว่าใส่เสร็จสิ้นครับในการใส่ตัว Camera Link นะครับซึ่งออกแบบตามสไตล์คุณนะครับสวยจริงครับผมอ๋อสวยจริงบอกเลยนี่ครับการใส่นะครับดันแบบนี้ครับดันเข้าตรงกล้องเลนส์กล้องก่อนนะครับสไตล์ผมทุกเคสครับนี่ครับเรียบร้อยง่ายไหมครับในการติดในการติดตั้งหรือว่าในการใส่นะครับในการถอดก็เหมือนกันครับเราดันตัวมุมตรงนี้ออกครับในการติดตั้งนะครับดันเหมือนกันครับดันออกคือเคสแบบนี้ครับผมว่ามันคุณสมบัติมันคือดีมากครับสามารถป้องกันต่างๆพวกพวกที่เป็นตัวแบบป้องกันแบบมีไม่มีสารพิษในการออกแบบครับป้องกันเคสเหลืองด้วยอย่างเงี้ยครับผมตัวนี้คือตอบโจทย์ดูครับว่าผมใส่กับสีนี้คือมันโคตรสวยครับบอกเลยว่าอันนี้ผมติดฟิล์มของ RHINOSHIELD แล้วนะครับไม่กินขอบนะครับผมเห็นไหมว่าตัวฟิล์มตัวนี้ป้องกันครับผมใช้งานมาฟิล์มของยี่ห้อนี้ก็ถือว่าในการติดคือโคตรดีครับทัดดีมากเห็นไหมครับว่าตัวฟิล์มของ RHINOSHIELD ไม่กินขอบนะครับติดมาแล้วคือไม่กินขอบนะครับนี่เลยโอ้สวยจริงอ่ะมันสวยมากมันเท่มากครับเราอยากใช้วันไหนแล้วก็เปลี่ยนสีนะครับซึ่งเป็นเคสที่ผมว่า create นะในการออกแบบถือว่าตอบโจทย์ผู้ใช้งานมากเลยครับนี่ด้วย Star Wars ถือว่า collab สีออกมาได้สวยงามมากเลยครับสีม่วงม่วงนี่ครับม่วงเห็นไหมสีม่วงครับปึ๊บอันนี้ตัวสีม่วงมันสามารถใส่ด้วยกันได้นะครับปุ่มเดียวกันแล้วก็ปุ่มออกนี่ครับปุ่มสีม่วงปึ๊บเรียบร้อยครับสีม่วงดูครับให้ดูใกล้ๆโหมันมันสวยจริงครับผมสวยจริงนี่ครับสวยจริงครับดูว่ามันใส่มันคลีนดีครับอันนี้ผมใช้มาสองเดือนแล้วผมชอบมากเลยกับปุ่มตัวนี้วิธีวิธีการแกะครับนี่นะครับผมดันตรงกล้องออกนะครับนี่ปึ๊บแล้วก็มาตรงนี้ครับผม นี่ครับมันจะมีล็อกของมันครับ นี่ครับเรียบร้อยครับเราดันดันตรงกล้องออกก่อนก็ได้ครับผมแล้วก็ดันออกมันก็สามารถออกแล้วครับผมในการใส่การใส่ก็เหมือนกันครับใส่แบบนี้นะครับผมนี่ เรียบร้อยครับตัวเคสนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลย ใช้งานมาก็ถือว่าปกติดีนะครับผมก็คือว่าตัวเคสป้องกันดีแล้วก็แข็งแรงทนทานครับมีการออกแบบที่โอเคมากครับผมในการใช้งานนะครับ นี่แล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่ผมชอบมากครับกับของตระกูลของบริษัทของยี่ห้อผม RhinoShield ก็จะเป็นเคส AirPods อันนี้ผมใช้งานจริงนะครับคือชอบมากครับผมดูให้ดูอีกทีเคส AirPods นี่ นี่ครับ นี่เลย นี่ครับแล้วก็จะมีฟิล์มผมใช้งานจริงนะครับแล้วก็ตัวเคสนะครับเป็นเคสของตัวนี้ซึ่งใช้งานมาก็รู้สึกว่าโอเคมากเลยครับผมในการใช้งานครับการป้องกันคือดี ดีมากเลยครับแล้วก็มีความสนุกครับให้เราออกแบบในการปรับแต่งครับโดดเด่นและแบบแบบของเราครับชอบสีไหนก็จัดเต็มสีนั้นครับมีความใสของเคสครับสามารถโชว์สีสันของเคสได้อย่างสวยงามมากเลยครับผมในการใช้งานครับรุ่นนี้ครับมันเป็นการป้องกันที่ดีมากเลยครับผมในการใช้งานนะครับนี่เลยครับ นี่ ถือว่าเป็นการออกแบบที่ดีมากครับเป็นเอกลักษณ์ของ RhinoShield มากครับที่มีการออกแบบเคสกันให้นะครับผมน้ำหนักเบามีการทนทานครับระดับมาตรฐานของกองทัพสหรัฐอย่างดีเลยนะครับผมผ่านการรองรับนะครับผมจาก เอส จี เอส ทนต่อการเกิดเคสเหลี่ยงนะครับแล้วก็ผ่านการรองรับนะครับ เอส จี เอส เหนือกว่ามาตรฐานความทนทานระดับทหารนะครับผมนี่เลยมีการพิมพ์ลายที่นูนขึ้นนะครับผมในการเป็นเคสตัวนี้นะครับ แล้วฟิล์มตัวนี้ป้องกันเป็นฟิล์มกระจกที่ป้องกันดีมากนะครับติดแล้วมันเป็นตัว สาม ดี นะครับ Impact Screen นะครับก็ถือว่าโอเคมากเลยครับผม นี่เลยตัวนี้ผมว่ามันมันตอบโจทย์นะกับหัวยี่ห้อ RhinoShield นี่คือคุณภาพดีอยู่แล้วครับผมสมราคาอยู่แล้วครับผมในการใช้งานนะครับเพื่อนๆหลายคนอ่ะอยากจะใช้กับ iPhone สิบสี่ Pro Max ใช่ไหมในเว็บไซต์ของ RhinoShield นะครับก็จะมีนะครับผมตัวเคสนะครับผมในการสั่งซื้อนะครับแล้วก็สามารถผมไปกดสั่งซื้อพิมพ์ว่า RhinoShield นะครับที่เว็บไซต์ของ RhinoShield ครับนี่เลยก็สามารถไปกดสั่งซื้อเห็นไหมว่ามันจะมีเคสนะครับเป็นเคสของเคส ตัว MagSafe ครับซึ่งเป็นการตกแต่งเหมือนกันครับคือสวยงามมากเลยครับนี่เราชาร์จไปใช้งานได้นะครับผมมีของ iPhone สิบสาม Pro Max ก็มี iPhone สิบสี่ Pro Max ก็มีนะครับเป็นเคสของ MagSafe ครับแล้วก็สามารถไปกดสั่งซื้อได้ผมสำหรับ iPhone สิบสี่ Pro Max นะณที่วางจำหน่ายแล้วนะผมก็สามารถไปกดสั่งซื้อได้ก็จะมีลายต่างๆครับเห็นไหมว่ามีลายต่างๆมีต่างๆครับผมมีเคสของตัว AirPods ก็มีนะครับถ้า ดูช่อง P เสร็จแล้วเดี๋ยว P จะแนบลิงก์นะครับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในการสั่งซื้อของตัว RhinoShield ให้นะครับเพื่อนๆสามารถไปกดสั่งซื้อนะครับผ่านลิงก์ที่ P ให้นะครับสำหรับใครที่ชมคลิปของ P นะครับก็สามารถไปกดสั่งซื้อในลิงก์ข้างล่างนี้ครับลด สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับก็จะมีรุ่นอื่นต่างๆครับในการสั่งซื้อไปดูที่เว็บไซต์ของ RhinoShield ครับทุกรุ่นสามารถลด สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับผมไม่จะเป็น iPhone หรือว่ารุ่นอื่นนะครับที่เป็นนอกเหนือจาก iPhone ก็สามารถไปกดได้ครับของ RhinoShield ไปติดตามที่เว็บไซต์นะครับ rhinoshield dot co dot th ได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ PrePlay ก็ จะไปนะครับ เคสตัวนี้คือป้องกันดีจริง แล้วก็กันเคสเหลืองถูกยอดครับผมในการออกแบบที่เป็นไลฟ์สไตล์ของคุณแน่นอนครับสำหรับวันนี้ PrePlay ก็จะไปแล้วครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ